สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม The Battle Cats นะครับผมเราไปไล่เก็บประวัติแมวที่เราเคยได้มาก่อนเนาะอันนี้ไงแมวชาวนาโอเค ได้รับอาหารแมวมา5หน่วยครับมีอีกไหมแมวที่เราเคย unlock รับรางวัลสักหน่อยน่าจะหมดแล้วล่ะเอาละครับได้เวลาไปอัปเกรดแมวกันแล้วเดี๋ยวเราเอาแมวนี่ก่อนพี่อาร์มอยากจะอัปเกรดแมวไททันนะครับให้มันจบสิ้นสักทีนะครับอีกหนึ่งเลเวลจะเปลี่ยนร่างโบ๊ะเข้าไปนี่คืออะไรครับ Mystical Titan Cat ครับผมแมวไททันผู้ลึกลับ น่าใช้ ซีดซีดแล้วก็เอาแมวอะไรอีกดีครับแมวที่เราใช้บ่อยๆแมวนินจานี่ก็อัปเกรดไปจนหมดแล้วนะครับ แมวซามูไรก็อัปเกรดไปแล้วเอ้ยยังไม่ได้อัปเกรดนี่นะเอาจัดดีครับจะเป็นแมวแบบไหนครับบึ๊บบึ๊บกลายเป็นแมวอัศวินครับผม Night Cat โอเค มีอีกไหมแมวที่แบบแปลกๆแมวหายากครับผม Viking Cat ครับ Viking Cat อัปเกรดจะเป็นยังไงครับสุดท้ายจะเป็นเทพเจ้าทอหรือเปล่ามาดูกัน ดูครับเป็นยังไงปึ๊กนั่นไง Thor Cat สุดยอดเป็นเทพเจ้าทอจริงด้วย มีอีกไหมเนี่ยแมวแอปเปิลเหรอถ้าอัพไปเรื่อยๆจะเป็นยังไงครับอยากรู้ 290,000โอ้โหตังไม่พอครับ XP ไม่พองั้นก็ต้องเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะตัดทีมกันหน่อยพี่อาร์มคงต้องเอา Dom Cat ออกแล้วก็เอาเป็นแมวทอออกมาครับ แมวทอมาปึ๊บใส่ลงไป นี่ Thor Cat แล้วมีแมวอะไรอีกที่เราอัพกันเมื่อกี้นี้ เป็นแมวตัวนี้นะครับแมวซามูไรนะครับก็อัพเกรดเป็นแมวอัศวินครับ Night Cat ส่วนแมวไททันนี่เราก็เอาใส่ไปแล้วอย่างโหด สมรภูมิถัดมาคือสมรภูมิอาร์เจนตินาครับผม มาลุยกันครับเป็นยังไง เราก็เอาแมวกำแพงออกมาก่อนครับ แมวกำแพงกับแมวคุณแม่นักซูโม่เฮ้ยไม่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 แมวทออะราคา350เองเอาแมวทอดีกว่าครับ Thor Cat ครับบักเขาโอ้โห คอนยักษ์มาเลยครับผม ดูดิดูทอจะตียังไงครับโอ้โหทอตีโหดเฮ้ยโอ้โหตีเร็ว ยิ่งกว่าแมวนินจาอีกนะครับเนี่ย ดูครับโอ้โหทอโหดมาก บักเข้าไปบักเข้าไปทีเดียวตายครับผม one hit kill ลูกสมุนกระจอกกระจอกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนี่เรียกได้ว่าโดนฆ่าตายกันหมดเลย หวดบ้านแล้วครับหวดบ้านแล้วแล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ มีแมวกอริลลามาแล้วครับ เจอแมวทอเข้าไปแมวทอยังยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่ ยืนไม่ได้แล้วครับ ล่อเขาเข้ามาตรง รัศมีปืนใหญ่เราดีกว่าแล้วเราค่อยยิงเขานะครับไป ปึ้ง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 ไปคุณแม่นักซูโม่และแมวขายาวครับผมแล้วก็ส่งแมวกำแพงมา แมวทอ เฮ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนเกินไปเปล่าเอาแมวซามูไรเอ้ยไม่เอาแมวอัศวินมาครับแมวอัศวินก็ใช้ได้ แมวขายาวเซ็กซี่เตะเข้าไปนั่นแหละอาจจะมีความหวาดเสียวเล็กน้อยครับที่เราโดนตีบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้พี่อาร์มส่งแมวไททันลึกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะโจมตียังไงนะครับก็ยังต่อยเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการต่อยที่โหดร้ายทารุณนะครับ โบ๊ะเข้าไปโอ้โหเพนกวินโดนทีเดียวตาย โหดจริงๆสมแล้วที่เป็นแมวไททันลึกลับนะครับเจอเซตนี้เข้าไปเขาก็ไม่น่าจะต้านทานกองทัพเราได้น่าจะแพ้ในไม่ช้านี้ มากันแล้วครับน่ากลัวมาก กองทัพเราอาร์เจนตินาน่าจะแตกในไม่ช้า โดนแมวไททันเราหวดเข้าไปครับ นั่นแหละแมวไททันลึกลับบ้านแตกครับผมเรียบร้อยโคตรเถื่อน ได้รางวัลพิเศษเป็นอาหารแมว50ขอบคุณครับ อะไรอีกเนี่ยได้1 leadership มาอีก ขอบคุณมากลุยกันต่อเลยครับกองกำลังเรานี่จัดว่าพร้อมมาก สมรภูมิต่อไปคือสมรภูมิมาชูปิชูนะครับผมมาชูปิชูนี่อยู่เปรูมั้ง จะอะไรก็ไม่รู้แหละ ลุยครับ แน่นอนว่าตัวเปิดของเราต้องเป็นแมวทอเพราะว่าแมวทอก็เถื่อนนะครับไปกันหลายๆตัวแมวทอก็น่ากลัวนะ เฮ้ยเปิดด้วยแมวอัศวินดีกว่า ลองแมวอัศวินบ้าง มันจะเป็นยังไงครับ โชว์ ทีเดียวตายพอๆกับแมวทอเพราะว่ามันโหดมากไปแมวทอไปแมวทอกับแมวอัศวินครับสลับสลับกันไป ไม่ต้องมีตัวแทงก็ได้มั้งเนี่ย เพนกวินครับเดี๋ยวดูเพนกวินเจอกับแมวพวกแมวทอแมวอัศวินเรานะจะเป็นยังไงครับเพนกวินก็เอาไม่อยู่ครับผมหวดครับผมเรียบร้อยตายกันไปนี่เราก็ส่งกันไปเรื่อยๆนะเนี่ยมาทีละ2ตัว2ตัวไปเรื่อยด่านนี้ก็ไม่น่ายากนะดูลักษณะแล้วยกเว้นเขามีบอสนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่อาร์มก็จะพยายามเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อไว้ตอนที่บอสเขาออกมาเราจะได้มีแมวนะครับเยอะๆมาทำการแทงนั่นเองตอนนี้นี่มีจิงโจ้ออกมาอัปเปอร์คัตหน้าเราแล้วนะ โอ้โหเราก็แตกกลับมาเหมือนกันแต่ว่าแมวทอกับแมวอัศวินก็ยังยืนได้นะครับตอนนี้แมวน้ำมาแล้วครับโอ้โหตายกันยับเลยครับฝั่งเรานะตายยับเลย แมวทอเอาไม่อยู่ เอ้าสร้างมาครับสร้างมาแบบนี้สร้างจะต้องเจอกับเอาแมวแท้งออกไปก่อน2ตัว แมวสายเล้งไป1ตัวแล้วก็แมวไททันลึกลับไปอีก1ตัวครับผมแมวปีศาจด้วยนี่ตัวโหดทั้งนั้นของเรา แมวกำแพงแมวคุณแม่นักซูโม่แมวขายาวเซ็กซี่แมวทอแมวอัศวินตัวโจมตีครับตัว damage ของเรา หวดเข้าไปครับผมเป็นไงล่ะแมวไททันลึกลับไม่มีใครหยุดเขาอยู่ เมื่อไหร่ที่แมวไททันลึกลับปรากฏตัวออกมา น่ะแม้แต่สร้างก็ยังต้องตายนะครับ ไปครับหมดแล้วครับตัวแท้งเขาบอสเขาหมดแล้วเราก็จัดการส่งไปเรื่อยๆ ไปครับแมวกงแมวกบแมวนินจาอะไรมาให้หมดโหเงินเยอะมากเพราะว่า unit เขาตายรัวๆเลยนะครับ ของเราก็ส่งกันมาเรื่อยๆ โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำครับเลือดป้อมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก จบ มารับของรางวัลกันหน่อย โอเครับอะไรได้ก็เอาไปก่อนครับเอาอันเดียวเองเหรอโถ่เอ้ย ต้องไปทำภารกิจอีกสินะ สมรภูมิถัดมาคือสมรภูมิอีสเตอร์ไอแลนด์ครับผมเกาะอีสเตอร์ใช่ไหม ถ้าจบแบบรวดเร็วได้ก็จบแล้วโอ้โหคราวนี้เป็นแรดครับแรดมา เราควรเอาอะไรมาสู้ครับไม่ต้องคิดมากครับเปิดด้วยทอครับ ทอมันหัวทีเดียวตายแบบนี้ เปิดมาเป็นแรดเลยอะเราจะสู้ยังไงครับเอาทอไปก่อนแล้วกันอ๋อแรดมันเดินช้านะ มาถึงก็เจอบอสใหญ่เลยเหรอเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมั้งเราอัพเงินไปก่อนจระเข้ครับ จระเข้ก็มาครับ ทุบจระเข้ทีเดียวตายครับ หวดเข้าไปหวดเข้าไป โอ้โหแรดควิดแรดควิดยังกับแมววัวควิดเนี่ย อ้าวได้อย่างนี้ได้ครับเดี๋ยวเจอ แมวไททันลึกลับ ตัวตัวกันไปเลย ตัวตัวไม่น่าจะไหวนะเนี่ยเอาตัวแทงไว้ก่อนตัวแทงและตัวสายเล้งไปด้วยนะครับแต่ว่าแมวไททันลึกลับเราก็จะเป็นตัวยืนให้นะครับไม่มีใครต้านทานการบุกของชุดนี้เราได้มาเลยแรด มาเจอกันว่าใครจะแน่กว่ากันระหว่างแรดกับแมวไททันลึกลับ ไปครับโอ้โหแมวไททันลึกลับตายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นคือตัวที่ดีที่สุดที่เรามีแล้วนะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วยิงปึ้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 งโอเค แรดมีกระเด็นกลับหลังบ้างเมื่อกี้เห็นอยู่ว่ามันกระเด็นนะครับแสดงว่าการโจมตีของแมวขายาวเซ็กซี่เราเนี่ยสามารถใช้ได้ผลดีมาก เพราะฉะนั้นเราต้องให้แมวขายาวเซ็กซี่เตะบ่อยๆ ตายโอเคแรดตายไป โอ้โหแมวไททันลึกลับเราไม่สามารถสู้กับแรดได้ ไม่เป็นไรครับคราวนี้ได้เวลาสวนแล้วครับชาวไร่ชาวสวนเรา เอาแมวซูโม่มาคุณแม่นักซูโม่แมวขายาวเซ็กซี่ แมวทอแล้วก็ตามด้วยแมวอัศวินมากันแล้วครับเซตนี้ครับเซตทับหน้าของเราจบแน่คราวนี้ มาอีกแล้วเหรอ แรดตัวที่สองเหรอเนี่ย โอ้ทำไมแรดเยอะเหลือเกินคราวนี้จะเป็นแรดที่เก่งกว่าตัวเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราไม่ประมาทครับส่งกองกำลังไปเติมเยอะๆเลยต้องจัดการแรดเขาให้ได้ เรียบร้อย จบแล้ว มันจบแล้วอนาคินข้ามีกองทัพที่เยอะกว่า เลือดป้อมเจ้าไหลเป็นน้ำเลยทีเดียว น่ากลัวมาก จบ จริงๆพี่อาร์มมีแคปซูลอะไรเยอะมากเลยนะแต่ว่ายังไม่เปิดครับเดี๋ยวขอเก็บสะสมไปเรื่อยๆก่อนนะเก็บไปก่อนยังไม่ต้องรีบเปิด สมรภูมิถัดมาคือสมรภูมิเม็กซิโกครับผม ก็คือเดี๋ยวนะไปลุยอเมริกาใต้เสร็จแล้วกลับมาอเมริกาเหนืออีกทีนึงเหรอได้ไม่มีปัญหา เม็กซิโกนี่ก็ ป้อมเขาก็จะเป็นรูปนักดนตรีนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะหมวกยาวนะหมวกปีกยาวแบบเม็กซิกันนะครับไปแมวทอไปกัดมันลูกแมวทอ หวดเข้าไปนั่นแหละช่วงนี้เราอัพเวลไปก่อนคุณแม่นักซูโม่ไปคุมครับคุมแมวทอส่งแมวอัศวินไปด้วยแมวคุณแม่คนที่สองไปแมวขายาวเซ็กซี่ไป แมวกำแพงแมวคุณแม่นักซูโม่ แล้วเดี๋ยวจะส่งแมวทอไปอีกแมวทอไปเราส่งกำลังมาเรื่อยๆครับเป็นกองกำลังเล็กๆของเรา เล็กๆน้อยๆเราก็ส่งไปก่อนไปทำลายป้อมให้เขาของเขาให้บางที่สุดแมวขายาวเซ็กซี่ไป จริงๆส่งเป็นทัพเล็กๆแบบนี้ไปก็ได้นะไม่ต้องเป็นตัว carry หนักๆเหมือนแมวไททันลึกลับนะครับ โอ้โหแต่เขามีจิงโจ้2ครับเฮ้ยเขาโหดครับเขาโหดเขาเถื่อนอยู่ครับเราคงต้องเติมแมวขายาวเซ็กซี่ไปแมวขายาวเซ็กซี่เป็นแมวที่เตะโหดมากและเป็น unit สายเล้งครับก็คือเตะจากข้างหลังครับขาเขายาว ก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าขายาวเซ็กซี่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมมันต้องขายาวด้วย และเซ็กซี่ด้วยเอาสร้างมาอีกแล้ว โอ้สร้างมาอีกแล้วครับผม แมวขายาวเซ็กซี่เตะหน่อยตื้อนั่นแหละอย่าให้เขาได้เตะครับตัวนี้นี่เตะโหดมากยังกะโรนัลโด แห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮ้ยเดี๋ยวทำไมกองทัพเรามันถอยหลังมาเรื่อยๆครับ เตะหน้ามัน เราต้องส่งตัวแท้งไปเรื่อยๆนะมันต้องเอาแมวไอ้นี่มานะครับแมวไททันลึกลับนะครับถึงจะสะใจอย่าให้ถึงแนวหน้าได้นะครับแมวไททันลึกลับเนี่ยโหดมาก แมวบรูซลีด้วยแมวกังฟูก็ไป โอ้โหช้างโจมตีเป็นหมู่ครับเราก็ต้องพยายามโจมตีช้างให้ได้นะเพราะช้างเขาโจมตีเป็นเร้งนะครับคือโจมตีระยะไกลนั่นเองนะ อ่ะเงินเราก็เยอะแล้ว เราก็ต้องจัดการช้างให้ได้ก่อนต้องโจมตีให้ลึกจนถึงช้างอ่ะไม่อย่างนั้นเราจะแพ้นะครับช้างตายแล้ว พร้อมกับกองทัพอันมหาศาลของเราโอ้โหเยอะมาก เงินนี่ใช้ไม่หวาดไม่ไหวครับ เรียบร้อยจบ สมรภูมิถัดมาเป็นสมรภูมินาซาครับผมนาซาเลยเหรอ บุกฐานปล่อยยานอวกาศของอเมริกาเลยนะครับ แต่ energy ของพี่อาร์มนี่หมดแล้วนะ เดี๋ยวผมประมาณนี้สำหรับเกม The Battle Cat นะครับสำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม The Battle Cat เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปที่นี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม